อาปาเช่
ท่านผู้ชมครับก็มาถึงช่วงตามรอยบุญ วันนี้ผมก็คงจะต้องพาท่านผู้ชมไปพบกับพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ซึ่งตลอดเวลา ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์ช่วยเหลือแก่ผู้ตกทุกข์ได้ยากด้วยความดีอย่างเสมอต้นเสมอปลายมาเป็นเวลาช้านานจนเป็นที่ประจักษ์และก็ยอมรับจากศรัทธาญาติโยมซึ่งทุกวันนี้ต่างก็มุ่งไปนมัสการท่านโดยยึดท่านเป็นที่พึ่งทางใจ โดยเฉพาะวันอาทิตย์ที่ 15 นี้บรรดาคณะศิษย์ก็ได้จัดงานมุทิตาจิตครบรอบ 80 ปีให้กับท่านเราไปติดตามเรื่องราวของหลวงปู่ศรีปริสุทโธแห่งวัดหน้าพระลานอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีกันได้เลยครับ
จังหวัดสระบุรีเมืองทางผ่านที่มีอุตสาหกรรมหลากหลายชนิด เป็นเสมือนดินแดนแห่งขุมเงินขุมทองอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยของเรา และที่นี่ก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่ใกล้กับเมืองหลวง และที่สระบุรีนี้เองก็เป็นเมืองที่มีพระเกจิอาจารย์ที่เลื่องชื่อลือนาม เป็นผู้ริเริ่มโครงการสร้างพระพุทธรูปหลวงพ่อองค์ดำพุทธนิมิตร ซึ่งพระเกจิอาจารย์ที่กล่าวถึงก็คือหลวงปู่ศรีปริสุทธโธ วัดหน้าพระลานตำบลหน้าพระลานอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี พระนักปฏิบัติที่ได้รับความเคารพนับถือจากสาธุชนมากมายอีกรูปหนึ่ง ซึ่งมีที่มาน่าศึกษาควรค่าแก่การเอาเยี่ยงอย่าง ในการกระทำความดีงามมาตลอดเวลาของการดำรงสมณเพศของท่าน จากอดีตความเป็นมาของหลวงปู่ศรีนั้นหลวงปู่ท่านเล่าให้ฟังว่า ด้วยความกตัญญูรู้คุณบุพการีทำให้หลวงปู่ศรีตัดสินใจบวชเรียน ตัดสินใจก้าวเข้าสู่ร่มกาสาวพัสของพระพุทธศาสนา ชีวิตทางธรรมของหลวงปู่ศรีนั้นเริ่มจากวัดเขาวงกต หลังจากที่ท่านได้เป็นพระสงฆ์เรียบร้อยแล้วท่านก็จำพรรษาอยู่ที่วัดเขาวงกตมาตลอด10 พรรษาโดยใช้เวลาทั้งหมดในการศึกษาพระธรรมต่างๆจนแตกฉานอันเกิดจากพื้นฐานในการรักเรียนของท่านที่มีมาตั้งแต่เด็กๆท่านจึงทุ่มเทศึกษาอย่างจริงจังจนท่านได้รับการยกย่องให้เป็นพระนักเทศน์ และอบรมนักธรรมให้กับพระเณรได้เป็นอย่างดี จนท่านมีชื่อเสียงในทาง เทศน์ครั้งใดที่ทราบว่าหลวงปู่ศรีท่านขึ้นธรรมาสน์เทศน์ก็จะมีโยมจำนวนมากมาคอยฟังเทศน์จากท่านทุกครั้งไป ด้วยความเคารพศรัทธาคำเทศน์และการปฏิบัติที่อยู่ในสมณเพศที่น่าเคารพยิ่งของท่าน จนกระทั่งปีพ.ศ. 2509 หลวงปู่ศรีท่านก็ได้รับนิมนต์ให้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดหน้าพระลานตำบลเฉลิมพระเกียรติอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี เมื่อครั้งแรกที่หลวงปู่ท่านรับนิมนต์มาอยู่ที่วัดหน้าพระลานแห่งนี้ที่วัดนี้ยังไม่มีอะไร มีเพียงกุฏิไม่กี่หลัง และแต่ละหลังก็มีสภาพที่ทรุดโทรมมากมีที่ดินของวัดไม่กว้างขวางมากนัก เพราะว่าเดิมนั้นมีผู้ถวายที่ดินให้3 ไร่ หลวงปู่ศรีท่านจึงได้วางแผนที่จะทำการพัฒนาวัด โดยท่านตั้งใจที่จะสร้างศาลาการเปรียญสร้างกุฏิสร้างห้องน้ำ และท่านก็ยังหวังว่าจะให้วัดหน้าพระลานแห่งนี้เป็นศูนย์พัฒนาอบรมจิตใจพุทธศาสนิกชนในแถบนี้ตามความตั้งใจของท่าน หลังจากที่หลวงปู่ศรีท่านได้มาดูแลที่วัดนี้ท่านก็ได้รับการเคารพนับถือจากบรรดาชาวบ้านและญาติโยมใกล้ไกลจำนวนมาก ให้การร่วมมือในการพัฒนาวัดหน้าพระลานอย่างดีจนทำให้หลวงปู่ศรีท่านสามารถสร้างวัดหน้าพระลานจนเจริญรุ่งเรือง ตลอดเวลาหลวงปู่ศรีท่านได้สั่งสอนให้บรรดาศิษยานุศิษย์และศรัทธาญาติโยมทั้งหลายให้รู้จักชั่วและดีว่าเป็นอย่างไร ทำให้กายและจิตบริสุทธิ์ปราศจากเรื่องเศร้าหมอง ด้วยการอยู่ในศีลในธรรม จะเห็นได้ว่าตลอดเวลาที่หลวงปู่ศรีท่านพยายามทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่สาธารณชนด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ของท่าน จึงถือได้ว่าท่านเป็นพระนักปฏิบัติอีกรูปหนึ่งที่มีผลงานด้านการพัฒนาเป็นที่ยอมรับแก่บรรดาสาธุชนทั้งหลายว่าท่านเป็นพระสงฆ์ที่น่าเคารพสักการะอย่างแท้จริงอีกรูปหนึ่งสมควรที่จะกราบไหว้
บางทีก็มาขอเลิกบ้าง แล้วก็มาถามเรื่องบุญกุศลบ้าง ว่าบุญกุศล ดีอย่างไร ศีลเนี่ยดีอย่างไร เขาอยากจะทราบและอยากจะรู้ เพราะได้ฟัง พระให้ศีลก็ได้ฟัง ถวายทานก็ได้ให้ แล้วไม่รู้จักใจความว่าศีลเนี่ยดีอย่างไร อาตมาก็จึงได้บอก ญาติโยมว่าการสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยชื่อว่าศีล คนที่มีศีลคือ วิรัตจากเวร5ประการตั้งแต่ปานาทินากาเมมุสาสุรานี้ ดีสี่ประการจำนวน หนึ่งทำให้สวย สองทำให้สุข สามทำให้มีทรัพย์ สี่ไปพระนิพพานได้ ในสุดท้ายนี้อาตมาก็ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ด้วยศีลไมทานไมภาวนาไมขอบุญนี้จงดลบันดาลส่งผลให้ท่าน มีอุดมมงคลอันสูงส่งมีอุปสรรคอันใดขอให้แก้ไขได้ตลอดปลอดภัยตลอด ร่ำรวยตลอดไม่จนตลอดโชคดีตลอดและขอให้ปราศจากทุกโศกโรคภัย ขอให้มีพลานามัยสมบูรณ์ยิ่งคิดสิ่งใดขอให้สำเร็จสำเร็จสมความปรารถนาตลอดกาลนานเถิดเจริญพร ภูมิพระโลจมหาราชาโลกปาละยะสะสิโสเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยสุเขนิจอิมายะเทวาปูชาคมุนโทเทวตา มาตาปิตาจัตระชังนิจังนักขังเอวังธรรมเมมหาราชาโนปชังลักขันตุสาขออัญเชิญพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลเดชโปรดเกศพระมองท่านทั้งหลายอยู่แห่งหนตำบลไหนขอให้ดมสมบูรณ์ได้เงินร้อยเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านและหลายๆพันล้านให้มีความสุขสำราญภายในครอบครัวตลอดกาลและนานเถิด
ท่านผู้ชมครับมาถึงช่วงนี้รายการเปิดบันทึกตำนานคงจะต้องจากกันซะแล้วครับ ยังไงก็ตามเถอะครับผมก็จะต้องเรียนย้ำท่านอยู่เสมอว่าเรามีนัดกันทุกวันพฤหัสทางททบ 5 เวลาบ่าย 2 โมงเวลาที่ท่านผู้ชมรับชมอยู่ในขณะนี้ครับวันนี้ผมวิชิตปิยะกุลวัฒน์และทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ